สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรณีย์ที่เตรียมจะคัมแบ็กกลับมารับงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวเปิดเผยว่า จากนี้ขอเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เกรงไม่กล้าติดตลกเพราะบางคนก็ไม่ขำด้วย แม้จะพยายามจะทำให้ถูกใจทุกคนแต่ก็ทำไม่ได้ เลยเลือกที่จะปลงขึ้น ขอกลับมาขายขำเป็นตัวเองดีกว่าเพราะผ่านอะไรมาเยอะ พร้อมกับบอกว่าเป็นอินฟูแบบคนอื่นเขาบ้าง เด็กรุ่นใหม่ๆเก่งกันมากจนหวั่นใจ ส่วนการรับงานละครในรอบ 4 ปี เพราะบทฉีกจากที่ตนเคยเล่นอยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนเป็นน้องใหม่ทุกอย่างต้องเคาะสนิมเช่นกัน